สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel MMA Thailand พบกับผมอิดิธิ คลิปนี้เราจะมาคุยกันหลังไฟท์นะฮะ ไฟท์ล่าสุดเลยที่ Jonathan Haggerty ชิงเข็มขัดแชมป์ ONE Championship รุ่นแบนตัมเวทมาจากน้องโอฮาม่ามวยไทยนะครับ โดยที่ Jonathan Haggerty เอาชนะน็อกไปได้ในยกที่ 1 เท่านั้น ก่อนหน้านี้นะครับโจนาธานเนี่ยเป็น underdog คือหมายถึงว่าเป็นมวยรอง เพราะว่าน้องโอเนี่ยชนะ win streak เนี่ยยาวมากๆชนะรัวมาเยอะเลย และประสบการณ์มวยเนี่ยห่างกันเรียกได้ว่า เกิน 10 เท่าเลยทีเดียวครับ 200 กว่าไฟท์เทียบกับประมาณสัก 20 ไฟท์นี่ถือว่าต่างกันแบบมากๆ เราจะมาพูดคุยกันในเรื่องของการเตรียมตัวก่อนไฟท์ก่อนนะครับ Jonathan Haggerty นะครับมาเก็บตัวตั้งแต่ต้นปีนะครับที่ประเทศไทยคือที่เกาะสมุยไปซ้อมที่ค่าย ส่วนน้องโอ เวลาในการเข้า fight camp เนี่ยไม่แน่ใจว่าจะเพียงพอหรือไม่ครับ เพราะว่าช่วงมกราถึงต้นมีนาน้องโอได้มีการตระเวนสัมมนาหลายที่นะครับ มีทั้งอเมริกาครับ มีทั้งไทย มีทั้งแคนาดา หลายที่หลายยิมเลยครับ มันต้องใช้เวลาแล้วก็การเดินทางและพลังงานค่อนข้างเยอะครับทำให้เวลาที่จะฝึกซ้อมเก็บตัว มันก็จะค่อนข้างสั้น ซึ่งผมไม่แน่ใจว่าเวลาการฝึกซ้อมนี้มันน้อยไปหรือเปล่านะครับ ทีนี้ในส่วนของกายภาพครับ อายุครับโจนาธานอายุน้อยกว่าน้องโอ10 ปี อายุอยู่ที่ 26 ปี น้องโอ 36 ย่าง 37 ครับ โจนาธานส่วนสูงเนี่ยเมื่อเราดูจากในวิดีโอ เราจะเห็นว่าโจนาธานดูสูงกว่าประมาณ 3-5 เซนติเมตรได้นะครับ แต่ว่าในประวัติเนี่ยเขียนว่าสูงเท่ากันคือ5ฟุต7นิ้ว อาจจะวัดมาคนละที่กันนะ โจนาธานได้เตรียมตัวไฟต์นี้นะฮะ มีการฝึกหมัดที่มากขึ้นหมัดชุดนะฮะ เวลาเขาออกหมัดเขาก็จะมีออกเป็นชุดบนล่าง และก็ตามสไตล์เดิมของโจนาธานนะครับ เขาจะรักษาระยะเนื่องด้วยความยาวของอาวุธที่ได้เปรียบครับ และเมื่อเขาเห็นจังหวะที่ได้เปรียบเห็นช่อง เขาก็จะเข้าไปโจมตีนะฮะ เป็นชุด หรือว่าเข้าแบบสไตล์ลูกสูตรของเขานะฮะ เราจะเห็นในบางครั้งครับ เขาจะมีการสลับการ์ดแต่ว่าเป็นการสลับการ์ดเนี่ยไม่ใช่เพื่อยืนการ์ดซ้ายนะครับ เป็นการสลับการ์ดเพื่อที่จะเข้าโจมตีแบบ combo ในสไตล์เขาหรือว่าลูกสูตรในสไตล์ของเขานะฮะ มันก็จะมีจังหวะที่น้องโอจับทางได้เหมือนกันครับ พอเห็นโจนาธานสลับการ์ดเนี่ยก็มีการเตะเข้าไป โดนไปก็ชะงักเหมือนกัน โจนาธานจากสมัยก่อนมาถึงตอนนี้นะครับ up weight มาเนี่ยตัวใหญ่ขึ้นมา แต่จุดอ่อนเนี่ยก็ยังมีให้เห็นอยู่นะครับ เวลาโดนอาวุธของน้องโอ เวลาน้องโอเข้าไปโจมตีก็มีการยุบมีสะดุ้งบ้างมีออกอาการอยู่นะครับ แต่ก็มีความพยายามที่จะจับโต้ออกอาวุธโต้คืนได้สวยๆอยู่หลายครั้งครับ และเอาจริงๆนะครับ Haggerty โดนน้องโอ๋เตะเจาะยางเข้าหลายทีอยู่นะครับ ซึ่งผมคิดว่าถ้าผ่านไปหลาย ๆ ยกไปในยกท้ายยกหลังเนี่ย โอกาสที่ยางจะแตกอาการจะออกมีสูงมากครับ และอีกจุดหนึ่งที่เป็นจุดอ่อนสำคัญของ Haggerty ที่จะไม่พูดไม่ได้นะครับ คือตำแหน่งบนเวทีครับ ตำแหน่งที่อยู่ติดเชือกจะเป็นตำแหน่งที่เป็นจุดอ่อนของ Haggerty ตำแหน่งนั้นเขาจะป้องกันตัวไม่ดีครับ ลองไปย้อนดูหลาย ๆ ไฟต์ได้ครับ รวมถึงไฟต์นี้ด้วยครับ Haggerty พยายามที่จะควบคุมกลางเวทีครับ คือพยายามที่จะไม่ถอย พยายามที่จะเล่นกลางเวที เราจะเห็นนะครับ บางจังหวะหรือว่าจังหวะหนึ่งเนี่ยแหละที่ Haggerty โดนน้องโอรุกเข้าไปติดเชือกเวทีครับ ตำแหน่งนั้นเราจะเห็นว่า Haggerty ยังทำได้ไม่ดีเท่าที่ควรนะครับ ทีนี้มาถึงจุดไคลแม็กซ์ของไฟต์ครับ ก็คือการน็อกดาวน์ครั้งที่ 1 นั่นเอง ครั้งนี้ผมว่าเขาใช้การ set up หมัดนะครับ เป็นหมัดชุด 1-2 ปุ๊บ 1-2 คือ 1-2 1-2 2 ครั้งนะครับ หมัดแรกนะครับ ต่อยเข้าไป ยับที่ใบหน้า แล้วก็หมัดขวาเข้าที่ลำตัว คราวนี้มาครับ จังหวะต่อเนื่องครับ ยับที่ใบหน้าอีกครั้งหนึ่งหมัดขวานี่หลอกว่ามันจะเป็นเหมือนครั้งแรกครับ เหมือนจะเป็นลำตัว แต่ว่าเขาได้ทำการก้มนะครับ มีการโยกหัวเล็กน้อยนะครับ แล้วต่อยหมัดเป็น overhand ครับ เป็นการ set up overhand เหมือนกับหลอกว่าจะต่อยลำตัวเหมือนชุดแรกครับ แต่ว่าออกมาเป็น overhand จังหวะนี้ครับ น้องโอไม่ทันป้องกันตัว โดนเข้าไปเข้าที่ปลายคางเลย ต้องยอมรับครับว่าหมัดโจนาธานนั้นนะแม่นทีเดียว ต่อยเข้าไปเนี่ยหาคางหากรามได้ดีเหลือเกิน โดนเข้าไปปุ๊บหล่นเลยทีเดียว ทีนี้มาถึงปัญหาสากลของนักมวยไทยอาชีพก็คือการลุกเร็วครับ น้องโอโดนต่อยน็อกดาวน์เข้าไป ลุกขึ้นมาเร็วทำให้เวลาในการฟักฟื้นน่ะมันน้อย ลุกขึ้นมานะครับยังเดินแกว่งอยู่เลยครับ ทีนี้โจนาธานเห็นจังหวะกรรมการสับมือให้ต่อยต่อรีบเข้ามาเลยครับ เข้ามาใส่เป็นชุดอีกครับ ก็เล็งเข้าที่จุดเดิมครับ เล็งที่คางและกราม โดนเข้าไปอีกป๊อกหนึ่งหล่นลงไปครั้งที่2ครับ พอโดนชุดนี้ไปเนี่ยก็รีบลุกขึ้นมาเร็วอีกเหมือนกัน ยังยืนแกว่งๆอยู่เลยนะครับ พอกรรมการสับมืออีกครั้งโจนาธานเข้ามาครับ พยายามที่จะปิดบัญชีเลยทีเดียว ใส่อาวุธครับ มีต่อยหมัดมาเป็นชุดนะครับ มีศอกเข้ามาด้วย และสุดท้ายครับ หมัดสุดท้ายก็เล็งเข้าไปที่กราม โดนเข้าไปหล่น KO เลยทีเดียวนะครับ บอสเห็นว่าผลงานของโจนาธานสวยงามก็เลยมีการเบิ้ลโบนัสให้ด้วย แล้วก็โพสต์ถามใน Facebook ของตัวเองว่าอยากให้โจนาธานเจอกับใครเป็นคนต่อไป มีทั้งหมด 3 คนครับ คนที่ 1 รถถังเจอกับ Haggerty ครั้งที่ 3 คนที่ 2 เลียมแฮร์ริสันเจอกับ Haggerty คนที่ 3 ตะวันฉายเจอกับ Haggerty เพื่อนๆอยากให้ Haggerty เจอกับใครครับ